โอเค สวัสดีครับผม น่าจะเริ่มแล้วนะครับ โอเคมา เหมือนกล้องแดงไปสักหน่อยหรือเปล่าเมื่อกี้ผมว่าผม ปรับนิดนึงแล้วแต่ว่ามาดูอีกทีก็ยังแอบรู้สึกแดงๆแต่นี่ก็ซีดไปเลย ประมาณนี้น่าจะได้เนอะภาพเสียงปกติดีได้ยิน เสียงกันชัดเจนนะครับ เสียงดังไปเบาไปอะไรยังไงบอกได้เลยนะครับผมจะได้แก้ได้ มา ก็ เพิ่ง เสร็จจาก ออกบูธไปนะครับเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ที่ผ่านมาเนอะ ไม่รู้ในนี้มีใครได้ไปเจอผมหรือเปล่าผมเองก็จำไม่ได้ทุกคนนะครับต้องขออภัยด้วย ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาผมไปออกบูธมาที่มันศรีนครินทร์นะครับผม4วันซึ่ง พอไปออกบูธ4วันติดอย่างนี้แล้วรู้สึกเลยว่าสังขารตัวเอง มัน คือมันไม่ถึงขั้นไม่ไหวหรอกแต่ก็ คือ ก็รู้สึกเลยว่าจริงๆ limit ตัวเองอยู่ที่ประมาณ3วันเหมือนกัน เพิ่มแสงหน่อยน่าจะดีกว่านะ คือรู้สึกเลยว่า limit ตัวเองเนี่ยที่ยังพอเอาตัวรอดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ3วันวันที่4เนี่ยเบลอละ วันจันทร์เนี่ยผมคุยไม่ค่อยรู้เรื่องละ มาละคนที่ไปช่วยผมออกบูธ4วัน3วันคือก่อนหน้านี้ออกบูธ3วันใช่ไหมวันที่3ก็รู้สึกเหนื่อยแหละแต่ก็ยังไหวอยู่ คราวนี้พอวันที่4แล้วแบบ รู้สึกเหมือนกับแทบทั้งวันเลยสติจะล่องลอยแปลกๆ ไม่แน่ใจว่าคุยตอบคำถามอะไรกับลูกค้ารายไหนไปบ้างนะครับ ก็เลย หลังจากนี้ก็ ถ้า จะเกิน3วันเนี่ยอาจจะยากหลายๆอย่างแล้วเพราะว่าสภาพร่างกายก็ พูดตามตรงก็คืออยู่ในช่วงขาลงแล้วด้วยหลังจากนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะ สามารถทนได้มากกว่านี้แล้วนะครับก็อาจจะต้องเป็นวิธีว่า ถ้า4วันขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องผมเองอาจจะต้องหาวันพัก สักวันอะไรอย่างนี้แล้วให้คนอื่นไปแทนเป็นรูปแบบนี้แทนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะทำได้ไหมเหมือนกัน แล้วก็น่าจะ เห็นกันแล้วล่ะที่แขนเนอะก็ใครที่กลัวแผลอะไรอย่างนี้ขออภัยด้วยนะครับมัน ได้แผลมาจากออกบูธนี่แหละตั้งแต่วันแรกเลย ขนของนั่นแหละครับแล้วก็ขูดรถตัวเอง ก็เลยได้ติดมาแต่ตอนนี้ ใกล้หายดีแล้วแหละแค่ว่ามันดูใหญ่เฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้ลึกอะไรนะครับมีเลือดแบบซิบๆเฉยๆตั้งแต่วันแรกหลังจากนั้นก็ ไม่มีเลือดไหลละ ตอนนี้สภาพมันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่านั่นน่ะมันแค่ลากยาวเฉยๆครับ ก็ขออภัยสำหรับคนที่รู้สึกกลัวแผลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะซ่อนยังไงเหมือนกันเสื้อแขนยาวก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้จะอยู่ไม่นาน จะไปเล่นเกม โปเกมอน Legends ZA ออกคือมันตามกำหนดการมันออกพรุ่งนี้แหละแต่ว่ามันก็เล่นได้ตั้งแต่คืนนี้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้ ID ผมอยู่โซนออสเตรเลียตอนนี้จริงๆน่าจะเข้าได้แล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันก็ไว้เดี๋ยวไลฟ์จบแล้วค่อยไปเล่นนะครับแต่ก็ความอยากเล่นค่อนข้างสูงฉะนั้นนั่นน่ะ ถ้าไม่มีอะไรให้ผมอยู่ทำต่อผมเองก็ไปละนะ ก็มีเรื่องอะไรจะคุยนะอ๋อประชาสัมพันธ์กิจกรรมใน Discord ของ Thai Spinner ก่อนเนอะก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเพราะว่าไลฟ์ทุกสัปดาห์พูดทุกสัปดาห์เลยนะว่าตอนนี้ Discord Thai Spinner หรือว่า Discord ของชมรมควงปากกาของเรามีอีเวนต์เล็กๆน้อยๆชื่ออีเวนต์ Level Up ครับก็คือจะมีเลเวล ทั้งหมด10เลเวลเลยมาให้แล้วแต่ละเลเวลก็จะกำหนดว่าต้องทำท่านู้นท่านี้ได้ก็ไปฝึกท่าแต่ละท่ามาตั้งแต่เลเวล1ไปเรื่อยๆนะครับฝึกเสร็จปุ๊บก็ไปอัดคลิปมารู้สึกเกณฑ์จะกำหนดให้3ครั้งติดต่อกันนะครับทำให้ได้3ครั้งติดต่อกัน แล้วก็เอาคลิปนั้นมาลง แล้วก็ทีมงานได้เห็นทำถูกต้องผ่านดีก็จะได้ยศเลเวลนั้นๆไปประดับ ซึ่ง โอเคเบื้องต้นมันไม่มีอะไรนอกจากได้ยศเฉยๆแหละแต่ว่าทีนี้เนี่ย Spin Studio ซึ่งเป็นร้านผมเองเนี่ยก็ถือซะว่าเข้าร่วมสนุกด้วยการใครที่ทำถึงเลเวลไหนๆบ้างเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเอาไปใช้ได้1ครั้งนะครับ สูงสุดลด 50% เลยก็เรียกได้ว่าฝึกไปเนี่ยแล้วก็ได้ส่วนลดไปด้วยใช้ได้1ครั้งภายในปีนี้ครับผม ก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างอะไรมากแต่ก็ คิดว่าใครที่มีแผนจะซื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าร่วมสนุกอันนี้แล้วก็เก็บส่วนลดไว้ใช้ได้นะครับ เป็นโบนัสให้สำหรับคนที่ฝึกมาเยอะ ผมเองตอนนี้ก็เข้าร่วมอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสใช้ส่วนลดหรอกเพราะว่าร้านตัวเองนะครับแต่ก็ เนอะตอนนี้ผมเข้าร่วมคือไม่ได้ใช้มือขวาเข้าร่วมแหละเพราะว่ามือขวาเนี่ยไอ้ท่าทั้งหมดนะทำได้หมดแล้วเพราะว่าท่าที่กำหนดไปบอกตามตรงก็คือเป็นท่าค่อนข้างเบื้องต้นพอสมควรเลยต่อให้แบบเลเวล10ก็ไม่ใช่ท่ายากอะไรมากมายเนอะ คือยากแหละสำหรับมือใหม่แล้วการจะไปถึงเลเวล10ให้ได้คิดว่าต้องใช้เวลาพอสมควรแหละ แต่สำหรับคนที่ควงมานานแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเนอะผมโอกาสนี้ผมก็เลยใช้มือซ้ายเข้าร่วมแทน ก็คือทุกอันที่ผมเก็บเวลเนี่ยผมใช้มือซ้ายหมดเลยเพราะถือโอกาส ฝึกท่าของมือซ้ายไปด้วย เพราะว่ามือซ้ายผมจริงๆท่าไม่ได้ทำได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็จะได้ฝึกท่าใหม่ๆไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าไปเนี่ยอาจจะเห็นไอ้พวกมือเก่าๆทั้งหลายทำอะไรที่มัน แปลกๆเพี้ยนๆไปเยอะ คือเพราะว่ากฎไอ้การทำท่าแต่ละท่าเนี่ยผมกำหนดไว้กว้างมากเลยว่าถ้าจะทำท่านี้เนี่ยก็ไม่ได้กำหนด นิ้วไม่ได้กำหนดสล็อตอะไร ขอแค่ทำให้ถูกให้เป็นท่านั้นก็พอแล้ว อย่างโซนิกเนี่ยโซนิกพื้นฐานเลยมันก็เป็นโซนิกอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันก็มีคนทำโซนิกอย่างอื่น อย่างเช่น อัดที่ไม่ยากมากอาจจะเป็นอย่างเงี้ย2 4มา1 2อะไรอย่างเงี้ยก็นับเป็นโซนิกเหมือนกัน หรือว่ายังไง3 4ไป1 3อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโซนิกเหมือนกัน คือก็สามารถทำได้ไม่ผิดอะไร แค่ว่าถ้ามือใหม่อยากจะฝึกเก็บเลเวลตามปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องทำขนาดนี้ แต่ไอ้พวกมือเก่าๆที่มันทำได้หมดแล้วมันก็อยากจะหาเรื่องฝึกหาเรื่อง challenge ตัวเองกันด้วยแหละ มันก็ทำอะไรอย่างนั้นไป ก็บอกไว้เผื่อว่าเข้าไปจะได้ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันยากอะไรขนาดนี้ จริงๆที่ผมกำหนดไว้ไม่ได้กำหนดยากมากครับ แค่มันมีคนที่อยากจะเพิ่มความยากให้ตัวเองอยู่เฉยๆ อย่างผมเองก็เพิ่มความยากให้ตัวเองโดยการใช้มือข้างที่ไม่ถนัดแทนนั่นแหละ เพราะว่าจะได้คือ คนที่ฝึกมานานแล้วอะควงปากกามานานแล้วอะมันก็อยากจะพัฒนาตัวเอง แต่บางทีมันก็ไม่ได้มีไอเดียอะไร พอมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไหนๆก็มีแล้ว แต่ถ้าเล่นเข้าร่วมเฉยๆมันก็ไม่ได้พัฒนาตัวเอง เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำได้หมดแล้วใช่ไหม ก็หาเรื่อง ยัดความยากเข้าไปเอง ซึ่งเอาจริงๆผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดี ใครที่ควงมานานแล้วอยากจะฝึกอะไรอย่างงี้เพิ่มก็ทำได้เช่นกันครับ ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร แต่ถ้าแค่อยากจะเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล10ก็ไม่จำเป็น พูดเลยว่าไม่จำเป็นต้องทำ ไม่ได้โบนัสพิเศษอะไรทั้งสิ้น นอกจากทำให้ยากขึ้นเฉยๆนะครับ แล้วก็ไปเข้าร่วมกันได้ครับผม อันนี้เข้าร่วมได้จนถึงแค่ปลายพฤศจิกายนนี้เท่านั้น ก็คือหลังจากจบ 30 พฤศจิกายนก็จะถือว่าปิด อีเวนต์นี้จะไม่สามารถเก็บเลเวลเพิ่มได้นะครับ คือจะยังเอาเกณฑ์นี้ไปฝึกต่อเองก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าห้องเก็บเลเวลอะไรเงี้ยก็จะปิดไม่สามารถรับยศไม่สามารถรับไอ ส่วนลดไปใช้ในร้าน Spin Studio ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าอยากเข้าร่วมก็อย่างน้อยๆเนี่ยปิดเทอมเนี้ยฝึกเท่าที่ฝึกได้แล้วก็เปิดเทอมไปพฤศจิกายนน่าจะเปิดเทอมไปแล้วเนอะก็ไปฝึกกับเพื่อนกันต่อก็ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้เนอะสำหรับอีเวนต์ Level Up อยากให้เข้าร่วมกันครับผม เพราะว่าคือเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลยคือฝึกท่าใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็พอทำท่าไหนได้ก็ไปโพสต์ลงตรงนั้น แล้วก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมใน Discord ของ Thai Spinner เนอะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่เกี่ยวกับช่องนี้แหละคือ อาจจะไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประกาศจากผมนะว่าช่องนี้เนี่ย หลังจากนี้เนี่ย คือผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมลงคลิปใหม่ทุกวันศุกร์ใช่ไหม ทุกอาทิตย์ จะไม่ค่อยมีพักไปเท่าไหร่มีอย่างรอบที่ผ่านมามีแค่ต้นเดือนนี้ที่ก็มีไลฟ์มาแทนสัปดาห์ที่ไม่ได้ลงนะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าอาจจะมีบางสัปดาห์ที่ไม่ได้ลงคลิปบ้าง คือตั้งใจไว้ว่าจะ ไม่ให้โล่งอย่างนั้นเกิน2สัปดาห์ ไม่ใช่เกิน2สัปดาห์สิ เกิน1สัปดาห์ ก็คือถ้าอาทิตย์นี้เว้นแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้ามีคลิปลงแน่ๆ จะเป็นลักษณะนี้ ก็ว่าง่ายๆก็คือ อยากให้คิดซะว่าถือซะว่าเป็นแบบสัปดาห์เว้นสัปดาห์ไปเลยก็ได้ แต่คิดว่าลงจริงน่าจะลงได้บ่อยกว่านั้นสักหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนที่ยังไงแทบทุกสัปดาห์มีคลิปอยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นแทน เพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นไลฟ์นี่แหละว่าเริ่มรู้สึกว่าสังขารตัวเองมันติด limit พอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยแบบอยากจะลดเวลาตรงนี้ไปบ้างเพื่อไปใช้เวลากับตัวเอง ไปใช้เวลาพักผ่อนรวมไปถึง ถ้าทำได้ก็อยากจะเพิ่มคุณภาพแต่ละคลิปให้มากยิ่งขึ้นด้วย ฉะนั้นซึ่งคราวนี้แต่ละคลิปเนี่ยถ้าอยากจะเพิ่มคุณภาพเนี่ยก็ดูแล้วก็ต้องใช้เวลานานขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเหมือนกัน ฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยมีคลิปลงแล้วแน่ๆ ผมตัดเสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าวันนี้อยากจะเล่นเกม ฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยจะไม่ทำคลิปใหม่ละ ก็เลยลุยตัดวันนี้จนเสร็จจนลงไปแล้วนะครับ ถ้าเป็น member ของช่องน่าจะได้เห็นไปแล้วล่ะ แต่สัปดาห์หน้าเนี่ยยังบอกไม่ได้ เป็นไปได้ว่าจะไม่มีคลิปลงนะครับ ก็ดูอยู่ว่าผมเองจะไหวแค่ไหนเหมือนกัน คือจริงๆมองตรงนี้มาสักพักแล้วแหละว่ายังไงเดี๋ยวถึงจุดนึงเนี่ย ผมเองจะต้องปรับเป็นลงเป็นแบบเนี้ยสัปดาห์เว้นสัปดาห์ไปจนถึงท้ายที่สุดจริงๆก็จะกลายทุกอย่างกลายเป็นรายสะดวกหมด ทั้ง ลงคลิปใหม่ๆ ทั้งไลฟ์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะก็แบบยิ่งอายุเยอะขึ้นก็ทั้งแรงทั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยลงจริงๆ มันไม่สามารถทำบ่อยๆแบบเมื่อก่อนได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่านอกจากคลิปที่ลงสัปดาห์ละครั้งเนี่ยอย่างอื่นจะพยายามตั้งใจให้เหมือนเดิม หลักๆเลยก็คือ อย่างไลฟ์เนี่ยคิดว่าอย่างน้อยๆตอนเนี้ยสัปดาห์ละครั้งไม่มีปัญหา เพราะพูดตามตรงก็คือไลฟ์มันง่าย มันโอเคมันไม่ถึงขั้น ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย ก็มีเตรียมตัวบ้าง แต่ว่าอย่างที่หลายๆคนติดตามกันมาก็จะเห็นว่าผมเองไลฟ์เนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรอลังการงานสร้างมากนะครับ บางสัปดาห์แทบไม่มีอะไรคุยด้วยซ้ำก็มาแป๊บๆแล้วก็ไปแค่นั้นเลย ก็ฉะนั้นก็เลยคิดว่าอย่างน้อยๆ live stream แบบนี้เนี่ยสัปดาห์ละครั้งยังไหวอยู่ ไม่รู้จะไม่ไหวเมื่อไหร่เหมือนกันแต่ว่าตราบใดที่ยังไหวสัปดาห์ละครั้งก็จะทำสัปดาห์ละครั้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆที่ลงเป็นประจำช่วงนี้ก็น่าจะมี short เนอะ short video ซึ่ง short video เอาจริงๆผมแทบไม่ได้ลงแรงอะไรอยู่แล้วแล้วก็ที่ผ่านมาก็ทำเป็นรายสะดวกแค่ว่าพยายามให้มีอย่างน้อยสัปดาห์ละอันเฉยๆ แต่ก็โฟกัสไปที่เป็นรายสะดวกมากกว่าฉะนั้นก็ โอเคถ้าเริ่มไม่ไหวก็อาจจะว่า ไม่สนใจว่าจะต้องมีสัปดาห์ละอันละแค่ว่าลงรายสะดวกเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ซึ่งคิดว่าคนที่ติดตามเป็นประจำอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้สนใจ short มากอยู่แล้วเพราะว่า เอาจริงๆ short video ผมมันหลักๆมันก็คือฟรีสไตล์ไม่ได้มีแบบ อะไรมากมายเท่าไหร่ สาระส่วนมากถ้าใครดูวิดีโอเป็นประจำเนี่ยใน short video ธรรมดามันเก็บหมดอยู่แล้วด้วย พูดเลยว่าไม่จำเป็นต้องดู short เท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆที่เปลี่ยนแปลงก็น่าจะมีแค่วิดีโอนี่แหละที่อาจจะมีเว้นบ้างแต่ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะมากน้อยแค่ไหน แต่ก็เนี่ยอย่างน้อยๆอยากให้มีมาตรฐานตัวเองไว้ว่าถ้าสัปดาห์นี้ไม่ลงสัปดาห์หน้าจะต้องมี ไม่งั้นตอนนี้รู้ตัวเองว่าถ้าไม่กำหนดเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเองจะ แทบไม่ได้ทำวิดีโอเลยจะเป็นรายสะดวกแบบที่ผมจะไม่สะดวกมากๆเลย ก็เลยน่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับให้ตัวเองเป็นลูกฮึดให้ตัวเองยังทำวิดีโอต่อไปด้วย ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์แบบแทบจะ 100% จริงๆแต่ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ ก็ให้มันเป็นอย่างนั้นไปนะครับ สู้ๆครับขอบคุณมากครับผมก็ คิดว่าคงไม่เลิกทำวิดีโอเร็วๆนี้หรอกครับแต่เหตุผลหนึ่งในเหตุผลที่ ลดจำนวนวิดีโอลงเนี่ยก็คือผมค่อนข้างมองว่าวิดีโอที่อยากทำเนี่ยทำไปส่วนใหญ่เกือบหมดแล้วด้วยท่าต่างๆที่อยากสอนเนี่ยค่อนข้างสอนไปครบๆแล้วนะครับตอนนี้เหลือไม่กี่ท่าที่ว่าจะทำเพิ่ม นอกนั้นก็อาจจะเป็น remaster ของคลิปเก่าๆซะมากกว่า สอนทำปากกาควงอะไรอย่างงี้ก็ ที่คิดว่าสำคัญก็สอนไปครบๆแล้วด้วย ที่จะทำอย่างนี้หลังจากนี้ก็อาจจะเนี่ยลง remaster ท่าเก่าๆบ้างหรือว่าถ้านึกออกว่าควรจะสอนท่าอะไรเพิ่มก็อาจจะทำเพิ่มบ้าง แล้วก็ถ้ามีปากกาควงรุ่นใหม่ๆออกมาที่เห็นว่าดูดีอะไรเงี้ยก็อาจจะมาสอนทำหรือว่าเอามารีวิวกันบ้างแต่พวกนั้นก็ ค่อนข้างตาม ค่อนข้าง มันรายสะดวกจริงๆไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยเนี่ยค่อนข้างส่วนตัวมองว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องสัปดาห์ละอันอีกต่อไปแล้วด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็ ช่วงก่อนหน้านี้ที่ไปออกบูธมา 4 วันตรงนั้นก็ทำด้ามนี้จนเสร็จเนอะ ด้ามที่ทำในไลฟ์วันเกิดไปนะครับ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างไม่เข้าที่ก็ไปแก้ไขตอนระหว่างออกบูธเลย ช่วงที่ไม่มีลูกค้ามาผมเองก็ยกของยก เอาอุปกรณ์ไปนั่งตัดนั่งอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้คิดว่าน่าจะ คงที่แล้วแหละ เดี๋ยวจะลองควงอีกสัก 2-3 สัปดาห์ อาจจะไม่ถึงดีไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าจะควงอีกสักพักแหละจนรู้สึกว่าไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนทำด้ามนี้กันนะครับ แต่หลักๆแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากมายจากตอนที่ไลฟ์ทำหรอก ข้างในแค่ว่าทำให้แน่นขึ้นเฉยๆ ที่เปลี่ยนหลักๆน่าจะเป็น grip pattern ตรงนี้ที่ผมเองก็แทบจะเรียกได้ว่าไปลอกของ VEM ของ Vortex มาเลยก็ได้ แต่จริงๆก็ไม่ได้เหมือน 100% ขนาดนั้น แต่ก็เหมือนแทบทั้งหมดแหละ ไม่ได้แตกต่างกันเยอะขนาดนั้นนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยที่ปลายเนี่ยมันพอมันเป็น grip ซ้อนกันหลายชั้น ไม่ใช่เป็น body แบบ VEM แล้วเนี่ยมันก็เลย หน้าตามันก็เลยไม่ได้ออกมาเรียบเนียนสวยเหมือนของ VEM แต่ก็ส่วนตัวค่อนข้างพอใจเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าน่าจะปล่อย grip pattern ไว้อย่างนี้นะครับ เอาจริงๆแบบนี้แล้วควงดีด้วย ก็เดี๋ยวถ้าผมควงอีกสัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้วคิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนก็น่าจะได้อัดคลิปสอนทำด้ามที่2 และก็จะได้ใช้ฝึก เป็นด้ามฝึก multi-pen ด้ามควง multi-pen ของผมเอง แต่ตอนนี้ควงด้ามนี้แล้วเรารู้สึกว่า power ทำได้เยอะกว่าเมื่อก่อนประมาณหนึ่ง คืออาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยมาก แต่รู้สึกว่าอย่างบัสเนี่ยโอเค ปริมาณไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้น แต่ว่าแบบ 5-6 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำได้บ่อยขึ้น ไอ้ที่ระดับที่ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยทำได้ค่อนข้าง stable ค่อนข้างเสถียรยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ ใครที่อยากลองทำจริงๆดูอย่างนี้ก็อาจจะพอเดาวิธีทำกันได้แหละ ไปดูใน ที่ผมไลฟ์ก็ได้ แล้วก็ตัวคลิปที่ปลายก็ดูจากหน้าตาตรงนี้แล้วก็ไปเทียบกับ VEM เอา ก็น่าจะพอบอกได้แหละ แต่ถ้าไม่รีบมากก็เดี๋ยวรอผม เอาแม่นๆว่าไม่เปลี่ยนอะไรแล้วเดี๋ยวทำคลิปสอนทำให้ดูกันนะครับ เนี่ย ไอเนี่ยผมก็ทำสถิติใหม่กับไอ้นี่ไป สถิติใหม่ที่ว่าคือ 5 ครั้ง ไม่ได้เยอะเลยแต่ก่อนหน้านี้ผมทำได้แค่แบบ น่าจะไม่เคยถึง 4 ครั้งด้วยซ้ำมั้ง สูงสุดน่าจะแค่ 3 ครั้งมั้งอันนี้ จำไม่ได้ละ แต่เนี่ยคือถึง3ครั้งสถิติเนี่ยแปลว่า2ครั้งยังแทบไม่ได้เลย คราวนี้เนี่ย2ครั้งเนี่ยทำได้ไม่ยากมากแล้วแม้ว่าจะบนโต๊ะที่ไม่ถนัดด้วย ก็เลยมองว่าอย่างน้อยๆสำหรับผมมันเข้ามือประมาณนึงเลย อ๋อแล้วก็ต้องคิดชื่อด้ามนี้ด้วย ยังคิดไม่ออกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคิดเอา หลังจบไลฟ์เอาเองคิดไปเรื่อยๆแหละเพราะว่ากว่าจะ ลงคลิปสอนทำจริงๆกว่าจะ ตัดเสร็จลงจริงน่าจะใช้เวลาอีกสักพักแล้วครับ เป้าหมายแค่ทำ คลิปนั้นให้เสร็จภายในปีนี้ก็พอ นอกนั้นมีอะไรอีกไหมช่วงนี้ World Tournament ก็รอคอมโบรอบ3กันอยู่เนอะยังปล่อยออกมาไม่เยอะ ก็เลยนึกไม่ออกแล้วว่ามีอะไรอ๋อคลิปสัปดาห์ที่ผ่านมา IPBA Reverse เนอะ ก็ ค่อนข้างเป็นพื้นฐานสำหรับนินจาหายตัวเหมือนกันตอนนี้ก็ลงกำลังไล่ลงคลิปพื้นฐานสำหรับนินจาหายตัวเพราะเดี๋ยว จะอัดคลิปสอนนินจาหายตัวนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนี้ก็คลิปสอนท่าใหม่ๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น remaster นู่นนี่แล้วล่ะ คงไม่ได้มีคลิปสอนท่าอะไรใหม่ๆโผล่มามากมายละ เพราะส่วนตัวมองว่า พื้นฐานที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องสอนเนี่ยเก็บหมดแล้ว โอเคอาจจะยังมีหลุดไปบ้างแหละแต่เดี๋ยวถ้าเจอก็ค่อยทยอยทำเอา เท่าที่ดูเนี่ย ค่อนข้างเก็บหมดแล้วสำหรับคลิปที่ควรจะสอน ท่าที่ควรจะสอน ฉะนั้นอย่างมากเนี่ยก็จะเป็น remaster ให้ทุกอย่างเข้า format เดียวกันก็คือให้เป็นไอ้นี่ คลิป ทั้งสองมือมือซ้ายมือขวาอยู่ในคลิปเดียวกันไปเลยจะได้ไม่ต้องกดหลายทีเนาะ คริสวี The Drift King ใช่ใช่คลิปรอบ3ของคริสวีออกแล้วแล้วก็สุดยอดมาก The Drift King จริง ดูแล้วชอบเลย คือมัน multi-pen อ่ะมันบางทีหลายหลาย combo มันจะรู้สึกว่าปากกามันติด ทั้งสองมือตลอดเวลาเอ้ยทั้งสองด้ามตลอดเวลาติดมือทั้งสองด้ามตลอดเวลา พอก็เข้าใจได้แหละว่าพื้นฐานก็จะเป็นอย่างนั้นไงแต่แบบสำหรับ one pen one hand เนี่ยมันก็จะมีพวก power ที่แบบโดดออกมาจากมือบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง multi pen ยังไม่ค่อยมีตรงนั้นแต่พอถ้า drift ที่มัน โชว์มันเห็นชัดเจนว่าเอ้ยปากกาหลุดจากมือไปนานแต่มันหมุนตรงนั้นมีอีกด้ามตีไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างให้ impression ที่แบบดีมากเลย ส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยคลิปนั้น รอดูว่าอีกฝั่ง CA เนอะจะลุยอะไรออกมา ส่วนของคนอื่นผมยังไม่เห็นเลย อาจจะแค่ไม่ไหลมาหน้าฟีดผมเฉยๆก็ได้ แต่เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวก็ไปหาดูอีกทีหนึ่งเนอะ แต่ตอนนี้ก็ลุ้นคู่ KLB กับ ดัมมานาน่าไหม เพราะส่วนตัวก็เป็นคนที่ผมเชียร์ทั้งคู่เลย2คนนั้น จริงๆคริสวีกับ CA ผมเองก็เชียร์ทั้งคู่เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยแหละ คู่นี้จริงๆก็อยากให้ผ่านไปรอบถัดไปทั้งคู่ แต่ก็เจอกันเองก็ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว โอเค งั้นถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนั้นผมก็น่าจะไปก่อนแล้วล่ะครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วเนอะ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายด้วย คอมโบ WT ก็ยังไม่ค่อยออกด้วย เลยยังไม่มีเรื่องเมาเท่าไหร่ นั้นก็ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับผม วันพุธ 2 ทุ่มตรงวันพุธที่ 22 เนอะ 22 ไม่ใช่วันหยุดใช่ไหม คุณว่าใกล้ๆนั้นมี 23 วันหยุดแต่ 22 ไม่หยุด นั้นผมน่าจะไลฟ์วันพุธตามปกติแล้วครับผม ส่วนสัปดาห์นี้วันศุกร์ยังมีคลิปใหม่อยู่ แต่สัปดาห์หน้าไม่รู้จะมีไหมครับ ก็ ไว้เจอกันอีกทีวันพุธหน้าครับ แล้วก็ฝาก กิจกรรม Level Up ของ Discord ของ Thai Spinner ไว้ด้วยครับผม อยากให้ไปเข้าร่วมกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ